Damn it.
บ้าเอ้ย
Getting a little low.
มันจะพังก่อนไหมเนี่ยในขณะ เดียวกันนะใช้ได้
Last much longer without a refill.
ไม่กี่ครั้งเองถ้าเกิดไม่มีแขนแล้วก็ซวยแน่นอน วู้ มาแล้วจ้า คันเบลเลอร์
Hey, honey, need assistance?
ไงที่รักมีอะไรให้ช่วย เปล่าเธอไปบ้าเลยเนี่ย
What's your problem?
นี่เธอจะฆ่าฉันหรือ
Trying to kill me?
ไง
If you want a bitch,
ถ้าเกิดอยาก จะบ่นแล้วก็ไปบ่น lady นู่น ก็เธอเป็นคนขับน่ะ
she's behind the wheel.
lady
Okay, enough with the suspense.
เอาละเราเลิกเถียงสัก ทีเธออยากได้อะไรบ้าง
What do you need?
ก็คงเป็นเจ้าแขนกลเนี่ยนะที่ฉันต้องการน่ะ โอเค เราไปซื้อแขนกลกันก่อนนะครับนะสวัสดีครับคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับและตอนนี้คุณอยู่กับ Devil May Cry 5 นั่นเองนะฮะและนี่คือเจ้า Nero นะครับ โอเคกูซื้ออะไรบ้างวะ เฮ้ย double high jump อันนี้อ๋อไม่รู้ว่ะอันนี้ว่ะ ว่าสิ่งที่จะเป็นคือเจ้านี่นะอันนี้คือซื้อยังซื้อแล้ว โอเคอันนี้ 45,000 7,000ไว้แพงว่ะอันนี้มันคืออะไรวะ ไม่รู้ว่ะ โอเคซื้อไอ้นี่ไว้ใช้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้35,000อันนี้ผมซื้อครบเรียบร้อยแล้วนะโอเคไป เราจะไปลุยภารกิจกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่าเราต้องเจอกับหาอะไรบ้างเนี่ยฮะ ไคฟอสตอนนี้เราอยู่ในต้นของไคฟอสนะครับผมนะไอ้ต้นปีศาจนั่นเอง เราจะลงไปบกขยี้พวกมันปกกำลังเชื่อมต่อเครือข่ายโปรดรอสักครู่ โอเคไปกันเลย
Split up again, huh?
โอ้เราโอ้โหนี่เราต้องแยกกันอีกแล้วงั้นเหรอแต่ก็เอาเถอะฉันชอบทำงานคนเดียวอยู่แล้วน่ะ อ๋ออันนี้ให้ปีนขึ้นมานั่นเอง โอเคได้อ๋อมีทางให้อ๋อตามทางสีม่วงไปเปล่าวะ
Crossroads.
ทางแยกอีกแล้วเหรอ
Which way should I go?
แล้วฉัน ไปทางไหนดีล่ะ โอเค ไปทางนี้แหละ อะไรวะเนี่ย โว้โว้โว้กระโดดข้ามไป กระโดดข้ามไปโว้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 กระโดดไปโอ้โหคิดว่าจะโดนจิ้มเสียแล้วนะฮะไป โอ้ยโอ้ยมันจิ้มกูอุ้ยหลบทัน แล้วไงต่อ เอ๊ะไปทางนี้ได้ไหมอ๋อ เว้ยเลยอ๋อโอ้โหแทบพื้น เจ็บปวดเลย ต้องปีนขึ้นไปทางข้างบนนี่เหรอ เว้ยเฮ้ยชีวิตตกระกำลำบาก โอเคฟัน โอเคเราอ้าวเฮ้ยโอ้โหแม่งมาแล้วกูบิด มาดิไอสัตว์มากูบิดแฮนด์มอไซค์ก่อนมาฮะไอพวกหอกนี่นี่ไงนี่ไง นี่ นี่หลบหลบมัน นี่นี่ สับ สับ นี่ไงแล้วอ้อพังเออเป็นไงล่ะมา ตัวไหนอีกตัวนี้กูอยู่นี่กูอยู่นี่ นี่ นี่นี่นะ นี่ไงสับสับสับ มันอยู่ไหนวะวันนี้ นี่ไงเรานี่ไงนะจิ้มสับ ตายไปพวกกากเอ้ย พวกแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ แหมดิ้นจริงๆนะฮะ โอเคไป อึ๊บโอ้โหทาง ขามาโคตรอ้อ โอ้โห อะไรกันอะมาแล้วอะมานี่ โอ้แม่งมาเพียบเลย นี่ นี่ไงจิ้มจิ้ม สับเข้าไปจิ้มเสยสับ นี่ไง หรือว่าทุกครั้งที่ผมตกลงมาผมก็ต้องเจอพวก ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ กูอยู่นี่กูอยู่นี่นี่ มา เออเอ้ย เออเออเหอ ไอ้นี่ไงอย่างโหดมีการชาร์จด้วย โอเคไป โอ้โห ไอ้เคียกูไม่ไปทางไหนไป โอเคไปทางนี้นี่แหละสวย โอเคหยุดทิ่มโอเคมึงหยุดทิ่มแทงกูได้ละ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอ้าเฮ้ยอ้อโอ้โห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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเฮียเออกูแม่งไม่เอาก็ได้วะไอ้เฮียมันเกินความสามารถไปหน่อยวะ อ๋อเรามี double jump นะครับผมมันก็จะสบายอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย เย้โอ้โหมาอีกแล้วไอ้พวกนี้มาอีกแล้วเธอฮะ ฮะ พวกมึงอยากมีกับกูใช่ป่ะมาดิมาดิครับอยู่ไหน มานี่ไอ้ไอ้จิ้งเหลนไอ้พวกจิ้งเหลนแม่งมาอีกแล้ว เฮ้ยว้าวพวกจิ้งเหลนนี่ โอเคแม่งแตกเว้ยโลแตก นี่ไงแล้ว นี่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  สับเข้าไป นี่นี่ไงตามไปหนึ่ง มานี่ไอ้จิ้งเหลนไฟ ฮะไอ้ตัวจิ้งเหลนกงล้อโอ้โหโคตรโลแตก สับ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 มานี่นี่ไงเราดึงมานี่ สับ สับเสย มานี่ทีนึงนี่ นี่ เฮ้ย โดดหนีโอเคสวย มาดิครับ ดึงมานี่นี่แบทแอด สับมัน โอ้ยโดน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 ฉันโดนไอ้จิ้งเหลนเอ้ยแกมังอาจมาเก่งกับฉันได้ยังไงฮะ ทางหายไปสักทีสวยงาม เอาละนี่ฉันต้องไปต่อซะแล้วแต่ว่าเราเสียเลือดว่ะ อ๋อให้โดดลงไป ย่าโอ้ยมีเงิน28,000ว้าว ต่อไปขอปรับแต่งหน่อยสิเราซื้ออะไรเพิ่มได้มั่งนะครับ โอเคมีการ save เกมให้ด้วย อะไรเนี่ยเฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย 45,000 35,000 caliber เรามีแล้วปืนมีแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยกด2ทีอ๋อว้าวโคตรเจ๋งแต่ว่ากูก็ใช้ไม่ถนัดหรอก โอ้โหนี่แม่งโคตรโคตรน่าซื้อเลยอีก12,000ว่ะเออแม่งเราแม่งได้ดึงไกลขึ้นเก็บตังค์ซื้ออันนี้แหละโอเค เอาไว้ซื้อให้ Nero นะครับ เอาละฉันจะไม่อะไรเลยนะสับ ทงทิ้ง ไปเยอะป่ะ มีอีกป่ะไอเรดโอบอะ ยังไม่มีนะฮะ
Sorry, Dante.
โอเค
Demon King's mine.
โอเค Dante ไงโทษทีนะไอตัวราชาปีศาจมันต้องเป็นของฉันน่ะนี่ไอเด็กนี่เป็นเหิมเกิม อ้าวมาอีกแล้วมาดิครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่ สับให้ไปนี่ นี่ไงเราเออไอเหี้ย ไอเหี้ยตัวบอลฟอร์เมตชาร์จไฟ เผามานี่ เก่าจัดเหรอ เออ หมดสักทีอีเวนไอเราคิดว่าจะเก่งกว่านี้ ปันทิ้งนี่นี่นี่แน่ทอมบอยนะฮะแขนเราชื่อทอมบอยนี่แน่นี่แน่30,000แล้วเว้ยเฮ้ย โอเคดีเอ้ย เกะกะจริงสับไป ไม่รู้นี่คืออะไรแต่เราต้องเก็บไว้ฮิวเลือดนะฮะ มาวะแม่ อุ้ยแม่มีของมีของมีของโอเคสวย โอเคเอาละสวย เอาเฮ้ยตัวอะไรอะ มานี่ นี่ นี่ นี่ไงเราพังปะเอ้ยไอ้พวกกระจอกเลย พวกแกนะพวกแกไม่ได้มีทางมาชนะฉันหรอก เฮ้ยมันเอ้ยเดี๋ยวตัวนั้นมันเป็นหลุมไม่ลงไปเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยเก็บ red orb อะ ยิงปืนยิงปืนมายิงมายิงมาไม่พังไม่พังสักที อ๋อมีหลุมมาให้ โอเคฉันต้องการ red orb น่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปีศาจมันคือตัวเหี้ยอะไรมัน อันนี้เอาไม่โดน มานี่นี่ นี่ไงเรา สับสับสับ สับเข้าไป จิ้ม ต้องยิงต้องยิงไปไหนมึงจะไปไหนฮะไอ้สังขวาน เออมึงจะไปไหนฮะฮะกูถามเดียวมึงจะไปไหน เออโธ่ไม่ได้ขนามือพี่เลยนี่ โอเคไปกันต่อ โอเคทางนี้นี่นี่ไงเรามีสีแดงฟันทิ้ง เออ มีอะไรให้ไหมโอ้โหแบงทางตัน โอเคไปต่อนะฮะชีวิตเราต้องไปต่อนะครับผมแม้ว่าเราจะอุปสรรคขนาดไหนก็ตาม กูว่าแม่งกูว่า กูได้ฟัดแน่นอนตรงนี้นั่นไง มาอีกแล้วมาเลยพวกหอกฉันจะฆ่าพวกแกเอง จัดไป โอ้โหเฮียตัวเฮียเนี่ยอ๋อ เอมูซ่านะฮะพวกนี้ นี่ไงแล้วมาดิ ไอตัว ปีศาจตอนต้นเกมฮะมันก็เหมือนแบบเป็นพวกโลกกีกี้อ่ะ เป็นแค่กีกี้จะขึ้นมาสู้กับกู นี่สับเข้าไปสับ สับโอ้โหแหลก เอ้ยมาดิครับไอพวกกิกกี้มาดิตั้ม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 ยังโหด มานี่มาไหนมานี่ สับเฉือนสับเฉือนเฉือนเฉือน ดึงลงมาดิ เออ get over here ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่คิดว่า Mortal Kombat มาดิครับ ไอ้เชี่ยแม่งไอ้เชี่ยแม่งแล้วไอ้เชี่ย ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ไงเรามาอีก นี่ไงเราเอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันมาเก็บเลดโอไว้ให้เราเนี่ยว่ะ อย่าเกะกะ อย่าเกะกะอย่าเกะกะดิวะจบยัง จบยังจบโอเคอ้าวโหยังไม่จบ ควีน ไอเพราะว่าไอ้นี่มันคือควีนไอควีนเอมูซ่าใช่ไหม ไอเคียมาสองตัว สับเสย นี่ ลบลบ มาดิครับยิงยิงยิงเข้าไปสั่นสะเทือนสะเทือนวรสะเทือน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  ลบลบลบ นี่ยิงสับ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  นี่ ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งคิดว่าจะโดนกูงั้นเหรอฮะ นี่นี่โอ้โหโห อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วแบบ ไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหยังโหด โอ้โหแม่งกูโดนว่ะโอ้โหแม่งแขนพังไว้หนึ่งที่อัน มาดิครับนี่ลบลบ นี่ยิงเข้าไปสับหัว สับหัว ยิงยิงยิงเข้าไป นี่นี่ นี่สับสับสับ สับ สับลงไปลบโอ้ยอีชี้โดนว่ะ อยู่ไหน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  ตัดหน้าไปทิ้งเด็กฮอก แม่กูก็เกือบไม่รอดนะฮะแม่เกือบโดนมันคิว เอาละมันได้เวลาฉันต้องไปต่อซะแล้วสิ โอเคอันนี้ ผมเปลี่ยนแขนกลได้ไหมโอเคบิดแฮมมอไซค์ครับ บิดเด็กแว้นเก่า ไอตัว Nero นี่เด็กแว้นเก่า นี่ไงล่ะ บิดต่อได้เอ๊ะมี Nero มาตรงนี้ ฮ่าตรงนี้
Generous.
โอเคตัวนี้มันก็ของเยอะดีแฮะเยอะจริงว่ะ โอเคสวย บิด กูบิดแฮมมอไซค์ก่อนอ่ะ โอ้แขกคนแปรธาตุ โอเคเต็มแล้ว อะไรเฮ้ย แล้วมานี่ โอ้โหยังโหด นี่ นี่ไงเรายังโหด มานี่อึ๊บนี่ นี่ไงเรา นี่สับสับ สับตั้ม ยิงตั้มยิงตั้มมานี่ นี่ไงเรา นี่สับสับสับ ยิงยิงเข้าไปอึ๊บ นี่ไงสับนี่ไงล่วงไปหนึ่งตัวนะฮะ เราคิดว่ามันจะเก่งกว่านี้ ไปนะ โอเค Red Orb เป็นของฉันฉันต้องการ Red โอ้โห40,000แล้วสวย เดี๋ยวผมจะอัปเกรด Nero ให้มันเก่งขึ้นนะเพื่อนไม่ต้องห่วง เฮ้ย เส้นทางนี่มันเหมือนไปสู่นรกยังไงก็ไม่รู้น่ะ โอ้โหทางไปนรกชัดๆนี่มึงนี่คือพวกมึงกำลังส่งกูไปตายกันเหรอเพื่อน ประยุทธ์มาอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ชื่อเหี้ยนี่แม่งไม่ค่อยเป็นมงคลเลย ไอ้เหี้ยเสียช่องบินชิบหาย มา เลยไอ้พวกเหี้ย โอ้โหกูแม่งกดไอ้เหี้ยมันกดไอ้เหี้ยกูแม่งไปกดระเบิดมือเล่น แม่งเอ้ยบัดซบที่สุดเลยนี่อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันตัวปีศาจนั่นนี่วะนี่ยิงเข้าไป นี่ ไงเราสับอ้อยระเบิดร้อนกูร้อนกูร้อนกูร้อนไอ้เหี้ยมันติดไฟ นี่นี่ นี่ โอ้ย เออโอเค โอ้สวยนี่ โอ้โหแม่งกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนลุมรัวๆเลย เออมานี่ มานี่นี่นี่ ร้อนไปดิ เออโอ้โหมากันรัวๆนี่นี่ไงเล่า อึ๊บโอ้โหดาบติดไฟไฟ โอ้โหหลบทันหลบทันสวย ไหนมึงแล้วฮะมาไอ้เหี้ยมามึงมาไอ้เหี้ยมึงมามึงมาตัวกูนี่กูอยู่นี่ นี่โอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นเกลียวเลยเป็นเกลียวเลยนะเมื่อกี้นี่ยังไงเป็นเกลียวแล้วมันอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงแล้ว นี่นะเป็นเกลียวเลยนะมานี่ นี่สับสับเอามันหายไปไหนแล้ว ตั้ม เอ้ยไปไหนนะเฮ้ยมึงเตรียมจะลำดาบใส่กูเหรอมาดิ ฮะตายไปดิโง่ ไอปีศาจจัดเง่า อ๋อไอ้เหี้ยกูเองก็เกือบตายเหมือนกันนะโอ้กินโอ๊บขอหน่อย เลือดเต็ม โอเค Nero มึงควรเปลี่ยนกระสุนนะเพื่อน โอเคบิดกูบิดแฮมมอไซค์ก่อน มา มาติดแฮนด์ติดแล้วนะฮะ โอเคกูใช้ปืนยิงไอ้เลดโอ๊กก็ได้ โอเคกินโอ๊กก็ใช้ปืนยิงได้นะฮะ
Feel a demon nearby.
ฉันรู้สึกว่าปีศาจมันอยู่ใกล้ๆนี่ฉันลองขวางทางดูสิเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกให้เรียบเลย
Get in my way and I'll crush you.
ดีมาก Nero เฮ้ย ข้ามาแล้ว เจียอ๋อไอวีนะฮะจับ part ก่อนนั่นเอง ตั้ม ไอ้นี่ท้าทายว่ะ เอ้
Gotta pay attention, sweetheart.
ยสนใจฉันหน่อยสิคนสวยเดี๋ยวทายาทสปาด้า แต่ว่าแกมันอ่อนแอไร้พิษสงใดๆ แกมันแค่ก้อนเนื้อที่เรียกว่า มนุษย์ <laughs> เฮ้ยฉันจริงกว่าที่เห็นนะ
Hey, we're tougher than we look. But
แต่ก็มีทาง
there's only one way to find out.
เดียวถ้าอยาก พิสูจน์แล้วก็นะ งั้นข้าจะเล่นด้วยก็แล้วกัน ไอตัวลูกนกเปรตนี่กูจะฆ่ามันเอง นี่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 เฮ้ยมาดิครับ มาดิครับนี่ ไอ้เชี่ยไม่โดนว่ะ มาดินี่ นี่เอ้ยกระโดดหลบโอเคไม่โดนไม่โดนกูหรอกมาดิครับไอ้
Anything with a nose could follow you.
ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดแล้วไอ้นี่มันชื่อว่าอะไรนะมันชื่อมันฟัดป่ะ ฮะข้าฮะ ข้าอยู่ทางนี้แล้วยังไงฮะอยู่ทางไหนละกูมาดิครับมาดิครับ ไอ้ที่แม่งสั้นป่ะนะ เออโอ้ยแม่งกูโดนว่ะ เออนี่นี่ไงแล้วโอ้ยกระโดดหลบ ข้าเองจะตื่นขึ้นมา อุ้ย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 โอ้โหกูไม่โดนเสยฮะวี อ่ะ โอเค แล้ว มา เดี๋ยวฉันเองจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้นายเองแล้วไงอ๋อมาดิครับมึงคำมาหาพ่อมึงเหรอเฮ้ย เอออ้อ ดีมากนี่มาดิครับกูเดินหนีก่อนช่วยด้วยวีไม่คิดลงวีไม่คิดลงสู้หน่อยเหรอ โว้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 ไม่โดนไม่โดนกูยิงแม่งเลย มานี่ นี่ไงเรามาดิครับ โอ้โหโอ้โหโดนลบโดนลบโอ้โหโดนโอ้โหแม่งไอ้เชี่ยแม่งกูโดนไอ้เชี่ยแม่งกูโดนทีนึงกูสะดุ้งเลย หายมาดิครับมาดิไอ้สังขวาน มึงแม่งจะหนีไปไหนอีกอะมึงจะหนีไปไหนฮะ มึงจะหนีไอ้เชี่ย แม่งเอ้ย มันหนีผมตลอดเลยมานี่ โดนด้วยปรับ มานี่ นี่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 นะลุกขึ้นสิมันยังไม่จบหรอก มึงอะจบแล้วอีดอก นี่ไงแล้วสับสับโอ้โหแล็กเอสซาเวตสวย อย่าใช้มาสูญเปล่าหรอวี นี่ไงกูใช้เรื่อยๆเออนี่ไงเราลุกขึ้นมา อ๋อชิบหายแล้วมาแปลงร่างอีกแล้ว มามึงมาดิไอ้นกเปรตไอ้โดนไอ้วีลุกขึ้นวี โว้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 เดินหนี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 อ้าววี ตั้มโอเคหนีหนีหนี โอ้โหเดินหนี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 วีหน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 ีเลยหนีเลยลูกพระ หนีเลยลูกชายอ้าโดนเตะแล้วล่วงล่วงกูล่วงแน่ไอ้เชี่ยมัน โอเควีเจ้าเองจะให้มาศูนย์เปล่าล่ะกูว่าศูนย์แน่นอน ไอ้เชี่ยมันแปลงร่างเลยอะฮะมานี่ มานี่ดิ มันอยู่ไหนวะ ไหนมึงอยู่ไหนมานี่ดิอ้อยโดนอีกแล้วกูแม่งเกือบตายเว้ยอ้อ ตาย เจ้าต้องไปตายซะเถอะมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันหายตัวได้วะ ชิมันเล่นเกียนจัดเอาสวยนี่ไงสับ สับสับเฮ้ยเดี๋ยว มาดิครับมึงไม่รอดแน่กูเห็นแล้ว โอเคสับสับสับ ล่วงนี่นี่ไงเล่าฟันกลางหัวเลย โอ้ ฮ่า ไอ้ลูกนกกระจอก แกมีพลังขนาดนั้นได้ยังไง หัวแตก ล่วงเลยนะครับแน่คิดว่าเก่งกับเราแล้วเนี่ยยากว่ะ
You can come out now.
ออกมาได้แล้ววี โอเครอดลงมาเลยวะเฮ้ย เป็นไงบ้าง
I guess I owe you one.
เหมือนฉันจะติดหนี้นายนะ โอ้โหสภาพแม่งโคตรกระหล่องกระแหล่งเลยเว้ย
You should turn around.
แล้วนายควร กลับไป
Your body's not gonna last much longer.
ร่างกายนายทนได้อีกไม่นานหรอก
That
ฉั
I cannot do.
นทำไม่ได้นะฉันต้
I must
องไปต่อ
Damn it, V.
ไม่เอานะวี
Don't push yourself. You need some rest.
อย่าฝืนเลยนะแล้วนายต้องพักก่อนนะฉันต้องไปหายูริเซน
to where Urizen is.
Why? Why the hell did you
เพื่อแล้วนายไปเพื่ออะไรฉันขอร้องละ
This is my last request.
นี่เป็นคำขอร้องสุดท้าย โหสภาพอย่างซอมบี้เอเวนมึงยังจะไป ก็ได้เพื่อนมา โอ้โห
Dante's
Dante หมอนั่นมันต้องกระทืบเราแน่ ผีเน่าก็ลงผุชัดๆนะฮะ โอ้โหมึงดูสภาพวีดิไอ้เหี้ยจะตาไหลไม่ตาไหลเยอะละ อ้าวทำไมรอยยิ้มมันชั่วร้ายเนี่ยมันต้องมีแผนอะไรนะไอวีนะครับ อ๋อ แต่ว่าไอ้เจ้าวีเนี่ยมันเป็นร่างแยกของไอ้ตัวไอ้นี่นะของอะไรนะของไอ้ตัวไอ้มันชื่ออะไรไอ้ Vergil นะฮะ แยกออกมาระหว่างมนุษย์กับปีศาจเลยนะครับ โอเคโอ้โหแม่ง60,000 63,000สวย นะครับผมนะสำหรับ part นี้นะฮะ Devil May Cry 5ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยเดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อกันนั่นเองนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ